โอ้ my god เรียบร้อยผมไม่มีโอกาส ได้ที่หนึ่งแล้วแต่ผมจะที่สี่ด้วยหรือเปล่ามันตามมาแล้วมันตามมามันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว <laughs> ส่วนดงสวัสดีนะครับผมอยู่เกม Racing Master ครับพยายามมาลองเล่นเป็นจากัวดูนะครับอัพแค่ขั้น3นะผมเพราะว่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ใช้อย่างอื่นแล้วก็ใช้รถเป็น232นะครับลองดูว่ามันจะแรงจริงเปล่านะ ใส่สุด มันจะแรงเปล่าวะ เขาบอกว่าแรงกันนะ เออได้อยู่ เฮ้ย นี่มันแรงอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแรงกันไหนบ้าง F-type เหรอ อ๋อคันนี้ป่ะที่เขาบอกมันแรงๆอ่ะ
Countersteer in time to stabilize the car.
ว่าแต่แรงนะ เอ้ย โทษทีครับที่บ้านมีก่อสร้างทำประตูนะครับผม
This tape will seal our win.
เสียงอาจจะดังเข้านิดนึง เอ้ยแรงจัด แรงจัด ชนตู้มเลย <laughs>
Your speed is marvelous.
ไปแล้ววะไปแล้ววะ ไม่ใช่เว้ยเออชนไปที เฮ้ยมันแรงแรงแรงชอบชอบแต่ต้องแต้มเยอะกว่านี้นะอาจจะตึงก็ได้นะ เรียมกดกับน้องชายน้องชายแบก <laughs> รถมันแรงจริงทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะเบานี่ไม่25/25นะ นี่ผมแค่15เอง แต่เลี้ยวง่ายครับเนี่ยมันดิฟที่มันในนี่เลยเว้ย กดแตะทีมันไปเลยเนี่ย มันโอ้โหมันดีนะเอาจริง มันดีนะเนี่ยเอาจริง แต่ผมงงไอ้ติ๊กเกอร์มากที่มันมาติดตรงรถเนี่ยผมนึกว่าผมเอามาติดนั่นนะ
You're fast enough.
<laughs> ทำไมมี ติ๊กเกอร์ติดอย่างงี้วะ
Keep it up.
ดูผมมาติดวะฮัลโหล โอ้ยแถด ตามมากันแล้ววะ
Keep this pace and the championship is ours.
แบงค์เป็นไรวะ <laughs> รถแรงลื่นเหรอวะ <laughs> นะครับ
Keep your speed steady. Victory is near.
ครับ ดันได้ถึง207นะตอนนี้ โอ้โหแท็ดยาวไปหน่อย เย่ โคตรดีมันผมไปเจอในนี่ในคลังรถมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วผมจำไม่ได้ว่าผมได้มันจากไหนนะ งงเลยอะอยู่ดีก็อยู่ในคลังรถเฉยเลย ผมก็เลยคิดว่าจะเอามาปั้นนะครับเพราะว่ารถผมน้อยจัดเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู ดูดิดูรถผมมีเนี่ยมีแค่ i7 เนี่ยที่มันแรงๆครับ ไก่ตัวนี้นะพานาเมล่าที่มันพี่เพิ่งได้มา มีอีโวล่าก็มีตัวนี้ แต่ f-type ผมรู้สึกชอบ f-type มากกว่าตัว อีโวล่านะเช้าอยู่แล้วมันมีเสียงก่อสร้างด้วยเนี่ยตรงเนี้ย ผมตื่นเลย จากัว อย่างแรง แรงจริงรถอยู่ในคลังนี่ผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีอ่ะ ต้องเข้าไปดูอ่ะ มีตอนไหนก็ไม่รู้แต่ผมงงไอ้ติ๊กเกอร์ผมมากเลยมันมาจากไหนหรือผมไปแปะตอนไหนวะ เฮ้ยตอนนี้เริ่มเจอรถแรงๆแล้ววะ อัตราเร่งผมสู้เขาไม่ได้แล้ว ต้องดิฟสู้แล้ววะ
Pay attention to steering control and keep the body stable.
แต่งว่ะมันแต่งว่ะ R35 เว้ยมันรถแรงนี่แบงค์ใช่ปะ ผมเริ่มใช้เบรกกันทุกคนปกติผมไม่ใช้เบรกเลย
We can go even faster, right?
ผมเร่งเองนะทุก คน คือผมไม่ถนัด แบบ ไม่ถนัดกดเองอะกด W เองผมใช้คันเร่งอัตโนมัติเพราะรู้สึกว่า ผมมือช้าเอาจริง มือช้านะแล้วก็แบบ เล่น มันกดค้างอะกดไม่ถนัด เหมือนแก่แล้วอะ <laughs> อยากเล่นอะไรที่มันชิวๆให้มันกดเองนะแล้วเราค่อยคุมเอง
Steady! Don't let your rival catch up!
นี่ไงเต็มกราฟ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ชนไปที นึง
React quickly if the car spins and countersteer in.
ชนไปสองที แต่ทีมเรายังนำอยู่อะ ชนไปนึงแต่กลับมาได้โอ้โทษเพื่อน เกือบหลับแต่กลับมาได้ ห้ามหันกันเนี่ย <laughs> ทีม เดียวกันห้ามหันกันเองฮัลโหล
We're going fast. Let's hold on to first place.
ไปครับ สวยเพื่อน สวย <laughs> โดนปาด โดนปาดครับ เอ้าเราลืมเช็คคู่ต่อสู้ครับ ไม่เป็นไรเราลุยครับไม่กลัวแล้ว <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้ว ทีมเรา I7 ปะไม่แน่ใจแต่ทำไมผมงงมากเลยทำไมผมมีตรงเนี้ย มันมีไอ้กลมกบตรงนี้ได้ยังไงวะ หรือผมต้องมาเผลอไปปรับแต่งมันหรือเปล่า ไม่งั้นมันจะมีได้ไงใช่ไหม เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ย reverse เหรอ แย่แล้วทุกคน ด่านนี้ เหมือนไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไง ผมต้องดู map แล้ว แตกดิฟแตก ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนครับ <laughs> ส่งกำลัง ใจไปให้เพื่อน
Find the right moment to open.
I7 มันเอาจัด เฮ้ยโทษโทษ ไปครับไปครับ รอมันพลาดรอเสียบ มันพลาดเราเสียบมันพลาดเราเสียบ
Let's go. This is our chance.
เฮ้ยถ้าไม่ชนนะแม่งเอ้ยถ้าไม่ชนนะมันโดนผมแล้ว ไม่ชนนะมันโดนผมแล้วทุกคน ใกล้จะเส้นชัยแล้วว่ะ แย่ละอีกโค้งหน้าน่าจะเป็นโค้งท้ายหรือเปล่า โอ้โหดิฟแตก
We're nearly there. Come on.
แย่แล้วว่ะทุกคน โอ้ my god เรียบร้อยผมไม่มีโอกาส ได้ที่หนึ่งแล้วแต่ผมจะที่สี่ด้วยหรือเปล่า มันตามมาแล้ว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  เอ้ย เกือบว่ะนิดเดียวแน่เลย นิดเดียวแน่เลยทุกคน กี่วิเนี่ย โหเสี้ยววิจริงๆ เกือบโดน มาต่อกันดีกว่าครับจากัว600แต้มแล้วด้วย เฮ้ยแล้วเพื่อน1,000แต้มเหมือนกัน <laughs> แย่ละ โอ้โหเปิดมาเจอรถทองไม่กลัวผมใส่ กลัวที่ไหน ทำไมรถคันนี้มันต้องออกตัวยังไงวะผมรู้สึกว่าออกตัวไม่แรงเลยวะ เหมือนออกตัวมันช้ากว่าเพื่อนอะหรือใครมีทริคบอกผมเลยนะ เฮ้ยแต่มาแล้วผมว่ามาแล้วอย่างเงี้ย ผมสอดแทรกระหว่างกลางว่ะ เฮ้ยโอ้โหชนแม่งเอ้ย ไม่ชนนะ ไม่ชนนะ มันโดนผมแล้ว
Nose right and close in on the suggested line.
ไปครับเพื่อน เอ้ยเขาชนเองเขาชนกันเอง ผมว่าผมตามได้วะผมว่าผมตามได้วะ ผมว่าผมตามได้วะทุกคน ผมว่าผมตามได้วะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละเบรกแตกอย่างนี้ผมไม่ได้ละอัตราเร่งผมสู้เขาไม่ได้ ต้องพึ่งพลังเพื่อนเพื่อนแบกแล้ววะ ไปเว้ย ตามแล้ววะตามแล้ววะ สกินหน่อยไม่เป็นไรครับสกินหน่อย เอ้ยเอ้ยไหลไหล
Countersteer promptly and correct after deviating from the route.
ไหลจัด เฮ้ยโหไม่ได้ดูแมป ไม่ชินด่านด้วย เฮ้ยเขาชนเขาชน เฮ้ยเอาเฮ้ยเขาหลงเขาหลงอย่างเงี้ยเขาหลง อย่างเงี้ย
Slightly left and keep to the line.
เอ้ยผมมีโอกาสสู้ได้นะอย่างเงี้ยฮัลโหล ผมมีโอกาสตามได้นะอย่างเงี้ย เฮ้ยเส้นชัยแล้วว่ะ โหแต่อัตราเร่งผมสู้เขาไม่ได้ โหผมอัตราเร่งไม่ไหวแล้วว่ะ อัตราเร่งผมสู้เขาไม่ได้ถ้า25/25นี่อาจจะมีโอกาสนะครับเมื่อกี้โดนตูดอะไรไงไม่ไหววะ จบแล้วนะผมการเล่นจากัวแต่ผมว่ามัน drift ง่ายนะผมชอบเลยแต่ถ้ามันแรงตาเร่งตัวเร็วกว่านี้น่าจะดีผมอาจจะจูนเองนะครับอันนี้ผมใช้จูนแบบว่า Official นะถ้าผมจัดเองน่าจะดีกว่าให้มันถนัดกับตัวเองนะเพราะผมชอบอัตราเร่งนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน